สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับพี่ฟ้าใสแล้วครับ วันนี้พี่จะมาเอาเตรีมิกซ์ครับโอ้รีมิกว้าวภาพนี้น่าสน ผมจะวาด ตื้อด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 ึงตื้อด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 ึง พี่เป้ง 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 พี่เป้งบาบา พี่แป้งพี่แป้ง มาวาดเริ่มวาดพี่แป้งเลยสีที่เราจะตุนเอาไว้คือ สีแดง กับสีที่เรากำลังจะใช้อีกนะก็คือ เฮ้ยทำไมมันอ๋อ สีที่เรากำลังจะใช้คือสีแดง แล้วก็สีเหลือง แล้วก็ด้วยหน้าตาแสนน่ารักจิ้มลิ้มของพี่แป้งคือสีดำมา ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลย ขี้เกียจมานั่งปรับขนาดเนี่ยโอ้ย อ๋อตรงนี้ก็มีให้ปรับนี่นะ โง่จังเลยนะเรา มา3 2 1เริ่ม มาก่อนแรกผม นี่วาดได้แล้ว เราจะต้องวาดเสื้อโค้ทด้วย วันนี้เราจะเอาแต่รีมิกหรือว่าแต่พี่แป้งเฮ้ย นี่พี่แป้ง ก็คือพี่แป้งแบบเวอร์ชั่นที่ผมวาดฮะ เวอร์ชันที่ผมรีมิกด้วยฮะ ทุกอย่างจะต้องมีแต่พี่แป้งพี่แป้ง ในเมื่อเราวาดเสร็จแล้ว เราก็จะเติมสีแดง แมวแดงของพี่แป้งนี่น่ารักน่ารัก มา ผมจะวาดแบบไวๆนะเพราะมีเวลาไม่ว่างเลยเพราะว่าแม่ผมอาบน้ำอยู่ นี่สี นี่เติมสีลงไปเยอะๆ ให้ทุกคนรู้เลยว่านี่คือพี่แป้ง โอ้ต้องวาดคืนให้ด้วยนี่หว่า พี่แป้งจะกลายเป็น Among Us สีแดงแล้ว Among Us มันใช้ไม่ได้วะอ๋อ นี่คือพี่แป้งรุ่นที่ผมวาดอยู่ แล้วมาสี ส้มเหลือง อังกือ โอเค อังกือโอเคโอเคอังกือโอเค อังกือโอเคโอเค นี่พี่แป้งแบบเวอร์ชันที่ผมรีมิกซ์ พี่แป้ง วันนี้เราจะวาดใครดีนะตื้อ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  พี่จุ๊บแจงโอ้โหของโปรดผมด้วยนะเนี่ย แต่พี่จุ๊บแจงอ่ะจะต้องเส้นเล็กๆหน่อย เพื่อที่จำได้เขามัดผมนะ มาถ้าเรามาเริ่มมาเลย ตื้อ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  นี่ครับฟู พี่จุ๊บแจง นี่คือพี่จุ๊บแจง ถ้าจะวาดแบบแก้ผ้าอย่างนี้ไม่ได้ทั้งนั้น เติมของดีกว่า พี่จุ๊บแจงชอบแต่งตัวเซ็กซี่ ถ้างั้นก็วาดของดีๆให้เขาหน่อยแล้วกัน นี่จ้ะโซ่ ใส่ตรงนี้ไว้เลยเป็นไง3 2 1เริ่ม นี่ก็คือพี่จุ๊บแจง ทุกคน นี่ คือพี่จุ๊บแจง น่าจะมีประมาณ อีก คราวนี้เราจะว่าพี่ชาโม ดูรอยยิ้มที่อันใหญ่ของเขา ห้ามใหญ่เกินนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าบูลลี่เขา นี่คือการเรียกว่าไม่บูลลี่ มาเริ่ม พี่ชาโม พี่หนูแฮมสเตอร์ แบบขาวดำ เสื้อเขาโคตรเละเทะเลยฮะ เสร็จแล้วเย่เสร็จแล้วพี่ชาโมของเรา วาดแค่ไม่กี่วิเอง <laughs> ขี้เกียจวาดอะ ตุ๊ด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 ู ตุ๊ดตู อิวเราจะทำการลบอันนี้ไปบาอิวบาบาอิว ครั้งนี้จะวาดพี่ไหม พี่ไหม โอ้โหทีวี ไม่ฮ่าฮ่าฮ่า ลงสี นี่คือ พี่ไหม ฮ่าฮ่าพี่ไหม ไม่ เรายูทูบเบอร์ของเราเสร็จแล้ว แต่เสียดายพี่ขิดกับพี่ปางไม่ได้ ดูมาดูกันคุณชอบภาพไหนที่สุดคอมเมนต์บอกมาด้วย 1 เอสเปรสโซนาซิงคูล่า 2 บาเลริน่าคาปูชิน่า 3 ตุ้งตุ้ง 4 พี่แป้ง 5 พี่จุ๊บแจง 6 พี่ชาโม 7 พี่ไม้ และภาพอื่นๆล่ะคอมเมนต์บอกมาด้วย นี่ภาพผมเอง <laughs> อันนี้ก็คือ เนโกมาตะ เลิฟแบบน่ากลัว ว่างเปล่า You stupid. น้องดาว นี่คือภาพที่ผม วาดเอง แต่ ทุกคน รู้ไหมว่าภาพไหนผมไม่ได้วาดเอง รู้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย ภาพนี้ ผมไปขโมยมา แต่ที่จริงผมแค่ล้อเล่น ไอ ภาพที่มัน ผสมกับสีขาวอ่ะภาพนี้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  ภาพนี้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 เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูรู้ไหมว่าภาพไหน ภาพที่ผมเขียนสีแดง1 2 3 5 6อ๋อไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ไม่1 2 3 4 6 7แล้วก็ภาพด้านล่าง แบบ ภาพที่ผมขีดไว้อะคือภาพที่ผมไม่ได้วาดเอง ใช่ผมไปขโมยมา นี่คือ Easter egg หนูหน้าตามีพิรุธ กับบี้ เหมียว โอ้ย เสร็จแล้ว บ๊ายบายนะคะ